เกมที่วันนี้ผมจะมาให้ทุกคนได้เล่นครับผมก็คือเกมทายเสียงปืนในเกม Free Fire นั่นเอง
เฮ้ย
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 ว้าวเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
พอแล้วเออแม่ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
ครับ
InsaniaCH Channel ครับผมเย้ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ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 
มึงเป็นใครเนี่ย
ก็เจ็ดโหลครับผมก็สวัสดีคนไทยที่ไปซื้อมังคุดรอบโลกด้วยนะครับผมเออ สวัสดีครับพี่เนม
กูอยู่นี่
อ๋อสวัสดีครับพี่เนมครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับโอเคครับเพื่อนๆก็สวัสดีอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับช่อง
อะไรครับ
InsaniaTV วันนี้นะครับผมก็มีแขกรับเชิญนะครับผมก็เป็นพี่เนม MNJ TV นะครับผมเย้ขอเสียงหน่อย แล้วก็อาจารย์ทีมครับผม
เอ้ ยสวัสดีครับสวัสดีครับ
ก็ดีเจนิเวอร์นะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมีหัวชมพูและหัวฟ้านะครับผมซึ่งของผมก็หัวอะไรก็ไม่รู้หัวเห็ดแล้วกัน
ครับสวัสดีครับ รู้ว่าหัวอะไรครับ
หัวอะไรครับหัว เกิน
อ๋อ
รวยแต่เขือ
เหลือแต่อ้าย
อ่าใจเย็นๆครับ
เอากูมาทำไมเอากูมาทำไมตอนเนี้ย
อ่ะ โอเคครับผม วันนี้ครับผมเราก็จะมาเล่นเกมกันนะครับผมซึ่งวันนี้ครับเพื่อนๆเป็นเกมที่แบบว่ากำลังมาแรงในตอนนี้นะครับผมจริงๆฮะ
อุ้ยเกมอะไรฮะเกมอะไรฮะ
Free Fire
Free Fire ครับ
เอา
ตบกันอย่างนี้เลยนะครับเผื่อเผื่อสปอนจะเข้าอะไรอย่างนี้หยอกหยอก
ใช่ Free Fire มาแรง
Free Fire มาแรงครับอันดับหนึ่งนะครับผมไปโหลดกันได้ ไปครับผมน้องๆ
เอากูมาทำไมเอากูมาทำไมตอนเนี้ย
ครับ อ่ะ อ่ะโอเคครับผมวันนี้ครับผมเรามีเกมมาให้เล่นครับพี่เนมกับน้องดีมครับวันนี้ครับเกมที่วันนี้ผมจะมาให้ทุกคนได้เล่นครับผมก็คือเกมทายเสียงปืนในเกม
ครับผม ครับ
Free Fire นั่นเอง
เฮ้ย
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 ว้าวเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
พอแล้วเออแหมซึ่งวันนี้ครับผมเราก็จะมีบทลงโทษด้วยแต่เรายังไม่บอกบทลงโทษแต่คือบทลงโทษเนี่ยคือผมไม่รู้ว่าผู้พี่จะโกรธผมไหมอะแต่ว่าถามความสมัครใจก่อนอยากปะอยากอยากอยากจะลองความสามารถในตัวเองที่แบบว่าเล่นมาหลายปีแล้วอยากจะแบบผมอยากจะรู้อะครับว่าคนที่เล่นหลายปีแล้วจะฟังเสียงแบบปืนแบบนัดเดียวปึ๊กรู้เรื่องเลยหรือเปล่า
ครับ ครับ อ๋อ ก็แล้วครับผมก็ไม่อยากแล้ววันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆพี่ใจเย็นๆแหมผมยืมตัวเข้ามาดีเมอร์
คือคือชวนกูมาชวนชวนกูมาเล่นเกมด้วยแถมเอาบทลงโทษมาให้ด้วย ว่าแต่ว่า เอากูมาทำไม
ครับ อ่ะแล้วของดีมรู้สึกไงบ้างถ้ารู้สึกไงคือก็มา
ครับ
Free Fire แล้วเป็นไงบ้างตอนนี้
อ๋อก็เนี่ยครับก็เห็นอยู่ว่าเสื้อใส่เสื้ออะไรครับ
เฮ้ยนี่มันเสื้อ MNJ TV
ใช่ครับ
มีขายที่เพจ MNJ TV นะครับตัวละสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทไปหาซื้อกันได้นะครับทุกคน
ดีดีดีได้ทำสีด้วย
ไปครับไปครับผมไปครับผมไปครับผมขายของครับ
อันนี้อันนี้ไม่ได้จ้างมานะ
ไม่ได้จ้าง
เองนะโอเคดีมาก
อ่ะโอเคครับเพื่อนๆก็บทลงโทษเดี๋ยวเราจะไม่บอกเดี๋ยวเราเดี๋ยวเรามาวัดความสามารถกันก่อนซึ่งวันนี้ครับผมเราก็จะมีอาจารย์ทีมของเรานะครับผมมาเป็นคนให้ดูคำเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นคนเอ่อ
เป็นคนกดเสียง
เป็น
กด
ให้
คนกดเสียงแล้วก็
กดเสียง
คือผม
นับเวลา
คือเราให้จานทีมไปเลือกเสียงมาแล้ว
อ่า อ่า
อ่าใช่
อ่า
อ่
ใช่
ใช่ครับ
คือเอาง่ายๆคือคนโง่สุดไม่ต้องเล่นเพราะรู้อยู่แล้วว่าแพ้แน่นอน
เอาไปพูดอย่างนี้มาให้
ซึ่งวันนี้ครับผมเราก็จะให้อาจารย์ทีมเนี่ยมาเป็นเอ่อมาเป็นกรรมการนะครับผมมาเป็นคนเปิดเสียงให้เรานะครับผมต้องขอขอบคุณอาจารย์ทีมมากเลยนะครับผมขอบคุณมากนะครับผมก็พี่อุ้มอิ่มก็แลกกันเนาะเนาะ
ครับผม เดี๋ยวแรกอะไรวะ
ให้แต่คลิปล่าสุดดูอีกพี่อูวีเป็นของผมแล้ว
ใน TikTok ใน TikTok เรา
ขอเดี๋ยวขอเอได้ไงวะ
TikTok
สองหนึ่ง
ใช่สองหนึ่งเลย
โอเคสองหนึ่งเอ้ย
เอาสโมกี้ไบเลย
อะไรวะสองหนึ่งวะ
เอาละครับเพื่อนๆเราเริ่มกันเลยไหม
อ่ะ
เริ่มกันเลยไหม
อ่ะมามามา
อ่ะอ่ะเพื่อนๆครับผมก็แล้วแต่พี่อาจารย์ทีมจะแบบเปิดเรื่องได้เลยนะครับผม
เออแต่เสียงนี้เป็นเป็นเสียงที่ฟังยากที่สุดในเกมเลย
จริงเหรอครับอุ้ย
ใช่เพราะเพราะคนไม่ค่อยเล่นกัน
นี่นะครับผมเพื่อนๆคือพออาจารย์ทีมเปิดเสียงเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับผมเราจะมีเวลาในการตอบคำถามเนี่ยเอ่อสามวินาทีเราจะต้องเขียนใส่นี่นะครับผมโทรศัพท์มือถือนะครับผมนี่
ใช่ครับ เจนโพยครับ
โพยนะครับผมจากนั้นนะครับผมก็ถึงเวลาเฉลยคำตอบนะครับผมอ่าก็คือนับหนึ่งถึงสามเสร็จปุ๊บแล้วก็ถ้ามีคนเขียนพร้อมกันครบหมดสามคนนะครับผมอาจารย์ทีมก็บอกว่าอ่ะได้เวลาเฉลยแล้วนะครับผมได้เวลาตอบแล้วก็คือยกมาตอบพร้อมกันสามคนนะครับอ่ะโอเคครับผมพร้อมไหมครับทุกคน
พร้อมครับ
เอาครับพร้อมครับ
พร้อมครับ คือด้วยความที่ผมเป็นน้องเล็กสุดก็อ่อนให้ผมบ้างนะครับ
ได้เลยครับ
เอ้ยห้ามเกียร์นะครับคุณอ่ะ
พร้อมยัง
เออครับผมไม่มีเกียร์นะไม่มีเกียร์
ห้ามเกียร์นะครับ คุณห้ามเกียร์นะครับผมโอเคครับเริ่มเลยครับผม
เอานะปืนนี้อ่ะปืนแรกนะครับผม
อ่ะปืนแรกครับผม
ไปได้ครับ ปืนอะไรครับ
ใจเย็นๆครับ
อ๋อต้องเขียนกันนะฮะ
ต้องเขียนต้องเขียนขอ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 อีกรอบได้ไหมครับ
หนึ่ง สอง
ขออีกรอบฮะขออีกรอบ
ก่อยรอบเหรอกอกลับกันวะอะไรนะเนมได้แล้วเหรอปืนแรกอ่ะอีกรอบหนึ่งนะครับ
กูได้แล้วอ่ะ
ครับ
อ่ะพร้อมยังพร้อมยัง
พร้อมยัง
อ่ะกูพร้อมแล้ว
ผมพร้อมแล้ว
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
เฉลย อ่ะเปิดมา
ว่าผิดแน่เลย
มันมีคนโง่คนเดียว
ไปครับ
ไอหัวชมพูอ่ะ
ใช่เหรอ
เออไปตอบสกา
นี่อะไร
ปืนนี้คำตอบคือก๊อกสิบแปด
อ่ะ
อ้า
มันมีปืนเดียวแป๊บปังปังปังสกามันเสียงดังกว่านี้ดิ
ว
เออว่ะ
สกาบ้านกูทีเดียวสามนัดเหรอ
เอ้า
ตัดพี่ตัดน้องเลยละกันนะคนเนี้ย
แต่พี่ตัดน้องเลย
เออ
ตัดน้องเลยละ
ดีกว่านะแบบเนี้ย
อะไรครับนี่ลูกศิษย์อาจารย์เนมใช่ไหมครับโอ้จบแล้ว
เออ
ทำไมอาจารย์ไม่สอนลูกศิษย์เลยวะ
ฮะ
ต่อไปผมบอกเลยผมไม่พลาดแน่นอน
ใช่เปล่า
เออเมื่อกี้ผมอ่อนให้ผมต่อให้เลย
เมื่อกี้พี่หลับตาพิมพ์พี่ยังพูดได้เลยอะครับพี่เขียนอะไร
สวยมวย
อะไร เนี่ยสวยมวยคำเดียวจบเลย
ตัวมวยอะไรครับ
สวยมวยมากๆครับ
โอ้ตายแล้ว
มามาต่อเลยต่อเลยดีกว่า
เอาละครับทุกคนนะผมจะเปิดเสียงต่อไปนะครับปืนนี้เป็นปืนที่คนเล่นน้อยเหมือนเดิมนะทุกคน
ปืนที่สอง อ่ะขอเล่นน้อยด้วย
เออน้อยทุกคลิปกว่าอ่ะเอาแล้วนะ
แน่นอนด้วย
โอ้ยใครจะไม่รู้ให้ปืนปืนมัน
ผมพี่
เอาไงได้ยินป่ะได้ยินป่ะ
ชื่ออะไรนะ ปืนปืนมันชื่ออะไรนะ
ขอขออีกรอบนะขออีกรอบนะ
อ๋อจำได้ละ
ขออีกรอบนะ
อ่า
โอ้ยง่ายเกิ
โอ้
น
ย
ง่ายเกิน
โอ้ easy easy
พร้อมยัง
ง่ายเกิน
พร้อมยัง
พร้อมพร้อม
พร้อมครับพร้อมครับ
พร้อมครับ
เปิดเลยครับผม
ใครผิดนะ
ทำไมครับ
สวยมวย
อืมนี่เลยครับ
เอ้ยถูกหมดเลย
เย้
เอ๊
เอ้ ตอนเราเอามาจีเนียสว่ะ
อะไรเมื่อกี้อะไรสกา
เอส เค เอ็กซ์ ครับผม
อ่าตกใจหมด
ใช่เป็นเสียง
ว่าอะไรจะใครจะไปสกาแล้ว
คิดว่าจะตอบสกายซะแล้ว
มันมันมีเสียงเดียวในเกมอ่ะนะ
เดี๋ยวรอบหน้าครับรับรองครับผมเนี่ยพวกคุณเนี่ยแพ้ผมแน่นอน
ไอพวกสวยมวยไม่มีทางชนะผมหรอก
มันต้องมีปืนมันต้องมีปืนโกงๆแน่ๆเลยว่ะพี่
ไม่รู้สินะพี่ก็ไม่รู้ต้องถามจอนทีม
มัน เออ
อ่ะมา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 
มาปืนต่อไปก็เสียงนี้น่าจะฟังยากอะนะผมคิดมาก่อนน่าจะเป็นปืนที่ฟังเสียงยากนิดนึงพร้อมไหม
มามา ทำไมครับ ยากด้วย
อ่าพร้อมพร้อมพร้อม
จับตาจับตูดฟังเสียงกันดีนะ รู้ไหมรู้ไหมไอ้นี่น่าจะรู้
ขอขออีกทีขออีกที
ไอ้เหี้ยขอขอทีขอที
แสดงว่านี่เล่นบ่อย
ไอ้เหี้ยผิดแน่เลย
พร้อมไหมดีเมอร์พร้อมนะครับ
พร้อมครับ ผมพร้อมครับ
อ่ะเปิดเลยครับผม
อ่ะ
นี่ครับ
คนที่สอง เอ พี ไฟ เอ็ม เอ เจ บอก เอ ยู จี มึงตอบอะไร อะไรมองไม่เห็นเลย
เอ็กซ์ เอ็มแปด
เอ็ก เอฟแปด
เอ ยูจี ใช่ไหม
ไอ้เนมไอ้เนมเล่นคนเดียว เฉลยนะเปิดนี้ที่เปิดว่า เอ ยูจี
เอาเอาเอาไว้ถูกแท็กแท็กแท็ก
เออ
เอ้ย
เอ้ ยอะไรวะเนี่ย
อะไรวะ
เป็นปืนที่เพิ่งมาใหม่เลยแสดงว่าพวกมึงไม่ค่อยเล่น
เออว่าลืม
ปืนอะไรนะครับปืนอะไรนะครับ
เอ ยูจี
เอ ยูจี
ครับผม
เอ จี ครับผม
เป็นปืน เอ อาร์ ที่เพิ่งเข้ามาใหม่ครับ
ผมก็คิดว่าปืนพกโอ้โห
แล้ว เอ บี ไฟ ก็มา คำถามอันต่อไป
อ่ะพร้อมครับพร้อมครับ
ผมมาพร้อมเสมอ
พร้อมนะ
อืม
ครับ
จับเสียงฟังให้ดีครับ
ครับ
อีกรอบอีกรอบ
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
เอาละครับทุกคน
รอบนี้ถ้าผิดนะไม่ใช่ผมบอกเลยผมว่านะอันเนี้ยเล็กเก้แน่นอน
อะทำไมครับ
รอดู
สกาไม่ใช่ผมว่าไม่ใช่สกาผมว่าไม่ใช่ว่าดีมันตอบสกาแน่เลย
ใช่เหรอ
พร้อมยังพร้อมยัง
พี่ว่าสกาแน่เลยดีมดิตอบสกาแหละดีแล้ว
เออผมว่าสกาพี่เนมก็ตอบสกาไม่เหรอ
เออตอบสกาตอบ
พร้อมยังครับผม
พี่เนมมาเหลี่ยม
สกา
อ่ะเฉลยครับผม
พี่เนม
อ่าเฉลยครับไปเลยไปเลย
เฉลยอ่ะเปิดครับ
อะไรอ่ะ
ดีมาอะไรอะ
ตอบอะไร
เปิด ยู เอ พี สกา ดีมกับ เอ็ม เอ็น เจ ถูก
โอ้
มันตอบอะไร ยู เอ็ม พี วะ
เอาอะไรมายูเอ็มพีวะแต่ไม่แน่นะมันเหลืออีกหลายปืนอยู่นะ
มันแนวอะไรของมึงเนี่ยเนมเต็งก่อนเนมเต็งก่อน
ใช่มันเหลือไก่ปืน
เอายังเอาอะไรครับทุกคนผมเห็นพวกคุณเนี่ยแบบมีคิวที่สูงเกินนะโดยเฉพาะหัวฟ้านะผมจะทำการเพิ่มเสียงเข้าไป
ครับ ฮะ
จากที่ฟังเสียงเดียวตอนนี้จะมีสองเสียง
อ่า
เอ้ย
เสียงปืนสองกระบอกยิงสลับกันยิงอ่ามันน่าจะยิงผสมผสมกัน
ว่า
ฮะ
ต้องฟังให้ออก
ต้องตอบสองปืนเลยป่ะ
ต่อสองปืนเลย
เกิน
เออมึงฉลาดเกินไง
อันนี้คือระดับสองใช่ไหม
ได้ระดับสองแล้ว
แสดงว่าอันดับสามคือ
สามเสียงพร้อมยังพร้อมยัง
พร้อมครับ
ผมจะเปิดแล้วนะเดี๋ยวพวกหัวเราะกันอะไร
อ่า อ่า
เอาเลย
อ๋อรู้แล้ว
เอาอีกรอบไหมไอ้ตรงกลางมันจะงงเอาเปิด
แน่ๆร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่ะโอเค
พร้อมไหม
พร้อมครับ
ผมพร้อม
โอเค
เฮ้ยผมตื่นเต้นอ่ะ
เอาคุณพร้อมไหมคุณเขียนคำถามพร้อมหรือยังสองปืนนะ
ผมพร้อม
เขียนคำตอบ
เขียนคำ
เออ
เออเขียนคำ
ตอบ
เขียนคำตอบเปิดเลยครับผม
ตอบ
ฟาร์มาส เอ ยู จี เอ็ก เอฟ แปด จี สิบแปด เอ็ก เอฟ แปด ฟาร์มาสคำตอบที่ถูกต้องคือ เอ ยู จี บวกฟาร์มาสครับ
รักจริงๆเลย
คุณถูกอีกแล้วเหรอ
เออ
โอเคนะพร้อมนะ
อ๋อครับผมครับ
เมื่อกี้พี่เนมเขาไปเข้าห้องน้ำมาเขาเป็นเหมือนเหมือนฉลาดเกม
เออ เมื่อกี้เหมือน
เออจะ
โกงปะเนี่ย
มันไปฟังเหมือน
เกมโกงหรือเปล่า
เออ
มันจะจำคลิปได้นะไปดูคลิปปะวะ
เออ
เมื่อกี้เห็นได้ยินเสียงเปิดมือถือแล้วเมื่อกี้
เออ
เออ
มีแต่เสียงชีกูเนี่ย
เอานะพร้อมนะ
พร้อมครับพร้อมครับ
โอเคผมจะเปิดแล้วนะห้ามโกงนะครับผม เอานะ
อุ้ยยากอยู่นะ
อ่ะ อ่ายากยาก
มีกี่มีกี่เสียง
สองเสียง
สองเสียง
สองปืนเหรอ
ยากยาก
ผมว่า
เป็นไงไอ้สองตัวนี้จะเพลงปะ
ผมว่าฟาร์มาร์ทแน่เลย
ประมาณเหรอ
มาครับมาครับ
พร้อมยางพร้อมยาง
ผมพร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วครับพร้อมแล้วครับ
เอาพร้อมแล้วชูเลยครับผม
อ่ะ
เอาละครับผมถ้าพร้อมแล้วเปิดเลยครับ
อ่ะ
ผมไม่แน่ใจนะแต่ที่ฟังอ่ะน่าจะประมาณนี้
เพลงนี้เป็นปืนสกาบอก เอ แปด ครับผม
เย้
ไม่ถูก
อ้าว
อ้าว
ถูกเหรอ
มันมันโกงมันโหดเหรอ
ขอเพลงแบบแว่นตาเข้ามา
หมันเที่ยวนะทำไมมันเก่งจังวะ
เออโหชนะขาดแล้วมั้งเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเจอรอบเวลเลเวลสาม
อันนี้แบบ
คำถามสุดท้ายนะครับคุณพร้อมไหม
โอ้สุดท้ายด้วย
สุดท้ายเลยเหรอ
ใช่
อันนี้แสดงว่าเลเวลสามใช่ไหม
เลเวลสามอันนี้จะมีทั้งหมดสามเสียงด้วยกันนะครับเพราะว่าไอ้นี่มันฉลาดเกินไปต้องเพิ่มความเสียงเข้ามา
ครับผม
สามเสียงเลยใช่ไหมครับ
ใช่
เท่ากับว่าตอนนี้ผมคะแนนเท่าดรีมเมอร์
ใช่
วัดดวงเลย
จอดด่วนเลย
อ่ะแล้วถ้าเสมออีกอะครับ
เบอร์อีมันก็เป่ายิงฉุบกันแล้วกัน
เออเป่ายิงฉุบ
คุณพร้อมไหมครับกับคำถามต่อไป
พร้อมครับ
พร้อมครับ
พร้อมนะ
ตัวไหลแล้วจะนอนแล้ว
เดี๋ยวใครมันจะไปรู้วะ
เอาใหม่
อะไรวะ
ไอเดมงง มุมมองในแว่นตาโอเคจอสะท้อนอะไรอย่างเงี้ย
เหี้ยมีเวลา
เอาละครับทุกคนจังหวะนี้งงแตกครับพร้อมไหมครับผม
พร้อมครับ
อ่ะมามั่นใจ
เปิดเลยครับผม แม่งดูคนเดียว มาดู คำตอบที่ถูกต้องคือ เอ ยู จี ปามาส เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่
ก็แล้วกันนะก็แพ้แล้วก็นะก็พี่ก็จะหาอะไรมาลงโทษให้ละกัน
เอาไปยิงชุบก่อน
เอางี้ดิก็ไหนๆเจ้าของช่องก็มาก็เจ้าของช่องก็โดนไปดิเออได้แขกรับเชิญโดนได้ไงวะ
เออใช่ดีไป
งงอ่ะเออ
ใช่ไหมใช่ไหม
เจ้าของช่องโดนแล้วกันเอางี้ดีกว่าคนชนะสามารถเลือกคนโดนได้นะครับเลือกเจ้าของช่องโดนครับผมเอาเป็นว่านะครับถ้าในคลิปนี้นะครับน้องมากินมาม่าเผ็ดนะครับผมสักพริกสักสักสิบสักกี่ห่อเดียววะดิมหรือว่าว่าสิ
มาพี่อืม เออ มาม่ามาม่าเผ็ดเกาหลีบวกกับพริกไหม
ฮะ
บวกพริก
อืมพริกอีก
เออก็
ใส่พริกเพิ่มสองช้อน
สองช้อน
เออใช้สองช้อน
สองช้อนเต็มแล้ว
ถ้าถ้าน้องมันทำได้นะครับผมขอคนละหนึ่งไลค์ให้น้องมันด้วยนะครับผมเออ
เออ
ไปอ่านแล้วก็ใส่คลิปถ้าไปดูแล้วไม่มีนะ
เออถ้าไปดูแล้วไม่มีนะ
ได้
พี่จะตามคุณไป
เอามาม่าเกาหลีด้วยไอไอในเซเว่นอ่ะช้อนแดงๆเผ็ด
dislike
แขนแขนคนนี้ก็แขน
สองเท่า
อืม
อีกคนดีกว่า
โอเคครับเพื่อนๆครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูในคลิปนะครับผมวันนี้สวัสดีครับยังไงครับผมก็ฝากติดตามช่องพี่เนม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
MNJ TV ไปด้วยนะครับผมเพื่อนๆน่าจะรู้นะแล้วก็ ดีเจ DREAMERTH นะครับผมแล้วก็อาจารย์ทีมนะครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ถ้าอยากให้ผมทำคลิปอะไรต่อไปก็คอมเมนต์ไว้ใต้ description นะครับผมเพื่อนๆและเร็วๆนี้ครับผมผมจะไปเป็นลูกศิษย์ใครไปรอติดตามครับ
เด็กแคปชั่น
นี่ครับทุกคน เป็นกรรมตามสนองไม่น่าคิดคอนเทนต์เลย น้ำมันร้อนไหมเนี่ย
ยกยกไปตรงนี้นะ
เรากินแบบ
เดี๋ยว
นิ้วจุ่มเลย
เอาปากเป็ดมาด้วย
พี่เดินไปดิ
อันนิ้วจุ่ม
ถ้าเธอสั่งก็จะปากเป็ดมา
ไม่ร้อนเลยบันไลแล้ว เอาละครับเพื่อนๆครับตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะครับเพื่อนๆแล้วเมื่อกี้นะครับเราผิดวิธีไปนิดนึงรอบนี้เราจะไม่มีทางให้เขาเนี่ยนะครับผมมาหยามผมได้แน่ๆเอาละครับเพื่อนๆตอนนี้ก็มันคงจะกินได้แล้วล่ะนะเพื่อนๆนะก็เมื่อกี้พี่เนมก็ได้ลองไปแล้วนะครับก็เขาบอกว่าไม่เผ็ดนะครับเพื่อนๆมา
เป่าด้วยพี่เป่า
จืดนะไม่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 
อืมแต่มันจืด
มันจืดเองใส่น้ำปรุงเครื่องปรุงน้อยไปอ่ะ
อืมสูบไปเยอะเลย
อร่อยอร่อยสุดยอด
เอ้ยใส่เครื่องปรุงน้อยอุ้ย
โอ้โหเกินเป็นไง
อืมอร่อยก่อน
อร่อยปะ
เห็นนะ
อืม อืม
เออไม่เผ็ดเนาะ
อืมไม่เผ็ดไม่เผ็ด
อืมได้อยู่
เฮ้ยเอาน้ำมาเอาน้ำมา
เอ้ยน้ำน้ำน้ำ เต็มตัวเต็มตัวเลย
อร่อยปะอร่อยปะรสหวานชื่นใจ
พี่
อร่อยเฉย
มันต้องห้ามกินปะ
อะไรห้ามหยุดกินอะไรพักก่อนดิเออคนเราถ้ามันร้อนก็ต้องพักก่อนพักก่อน อ่ะพอพักปุ๊บอ่ะน้ำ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  อ่า
เดี๋ยวชอบ
ไอ้พี่กูกลัวมึงตายว่ะกูเผ็ดตอนหลังกิน
โอ้เรียบร้อยแตกหนึ่ง
โอ้ยน้ำตาไหล อุ้ยอุ้ยอุ้ย
จะถ่ายให้เห็นเบียร์นะ
อุ้ย
แตกหนึ่งเลย
พอแล้วอุ้ยเผ็ดมาก